ขอความเจริญในพระสัทธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน ได้กล่าวถึงเดือนกันยายน เป็นชะตาของคนของประเทศ ของความเปลี่ยนแปลงทางด้านสังคมธุรกิจการบ้านการเมืองสารพัดไปหมด เพราะว่าเรากำหนด วันที่ 30 กันยาเป็นวันเกษียณอายุราชการ รัฐวิสาหกิจ เราก็มีหัวโขน ที่เปลี่ยนหัวไปเรื่อยๆแต่อยากจะกล่าวเตือนใจให้กับทวนโหนคิดว่าหัวเอ่ยหัวโขน ใส่แล้วโอนวิญญาณผลาญสมองพอใส่ปุ๊บมันผลาญสมองส่วนที่ดีของเรา ขาดสมาธิฐิดำริตรอง จนลืมมองความเน่าๆของเราเองมองไม่เห็นความเน่า เพราะสูตร เครื่องประดับสำหรับชายหญิง มันอำพราง ความเน่าในในร่างกายเนี่ยท่านเห็นไหมเนี่ยจีวรสี ทองคำตามพระวินัยนี่สีทองคำนะท่านนะ ตามพระวินัยด้วย แต่ข้างในมันมีเม็ดคันไหมเนี่ยคันยังไม่เป็นไรยังมีเน่าอีกเยอะแยะ สิ่งปฏิกูลคือความชั่วที่ถูกปกปิดเอาไว้ จะลืมมองความเน่าๆของเราเอง ปากก็พร่ำพรรณนาว่าไม่หลงไม่หลงไม่หลงเอาพระไป ปัญญาก็ไม่หลงไม่หลง ปากก็พร่ำพรรณนาว่าไม่หลงจะดำรงคุณธรรมอย่างคร่ำเคร่ง จะมีปณิธานอย่างคร่ำเคร่ง แต่แท้จริงล่วงธรรมไม่ยำเกรงถอดหัวเคว้งซึมโศกกะโหลกตัว พอหมดยศหมดตำแหน่งมันเหลือแต่กะโหลกเราหน้าเรานะ ไม่มีอะไรเลยหัวโขนมันก็ไปอยู่กับคนอื่น คือตำแหน่งและยศ คืออำนาจและหน้าที่ ผู้ใดหลงมากเท่าไหร่ รื่นเริงบันเทิงใจเท่าไหร่ ผู้นั้นย่อมเศร้าใจเท่านั้น ถึงมีอาการซึมเศร้า แต่ขอร้องเถอะ มันเป็นธรรมชาติก่อนเราเขาก็เคยเป็นถึงเวลาเรา เราก็เคยเป็นถ้าคิดเป็นอยู่เย็นทั้งชาติ คิดเรื่องนี้ไม่เป็นลำเค็ญทั้งชาติ